สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ <coughs> วิ่งเล่นๆลองหา drop ดู ลองมาดูตัวนี้ แล้วมันดีอยู่ อืม เดี๋ยววิ่งให้ดูสักรอบ เฟี้ยวเฟี้ยว เราก็วิ่ง มันวิ่งง่าย วิ่งเป็นสี่เหลี่ยมเลย สบายสบาย เวลน้อยก็รวยได้ อืม อืม ดิฟ เป็นไง อืม เอ้ย แมง อืม แมงเอ้ย อืม อืม เนี่ย วิ่งเป็นสี่เหลี่ยม ใช้เวลาไม่เยอะด้วย เดี๋ยวดูนะ ว่าตกอะไร ดีหรือเปล่า ปึ้ม ตอนแรกมันดี เครื่องตก ไหนลองดูอีกรอบ ไง วิ่งเป็นสี่เหลี่ยม สบายสบาย มีเวลาให้ตั้งสามนาทีนะ อืม ก็ดิบไปทางขวากระโดด อือหือ โอ้ย <coughs> นี่เห็นไหมเห็นของไหม ข้างบนน่ะ ห้าอันเนี่ย เนี่ยวิ่งสองรอบ ผมวิ่งก่อนรอบนึง แล้วมันก็ตก ตอนที่ตกเครื่องไม่ drop เอ้ย ตอนที่เครื่องตกไม่ได้อัดคลิป เออ ไม่ drop เลยวะ พอมาอัดคลิปอ่าเครื่องไม่ตก ดี ดีเหลือเกิน ตึ้ง ดิบขวา สบายสบาย ให้สามนาที <coughs> วิ่งแค่แป๊บเดียวเอง ปึ้ง เห็นไหม สบายสบาย ใกล้ๆบอสยี่ห้าเลย นี่ หนุ่มเฮฟวี่เมทัล ไปลองดูกันนะ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ